ไปกินรามเมงกันตานนี้เปิดแต่เช้าเลยลามเมงหมูเหรอพ่อ,อเลยแล้วเป็นรสชาติเกลือนะคะแบบที่แม่ชอบแบบว่าน้ำม,มีเจดีย์อาจฉริเป็นหอยนะซุปแตงหอยอร่อยจังเลยชอบอานนี้อร่อย่างเนี้ยแเป็นซุปเกลือแล้วก็นนะะมาจากหอยนะจากหอยด้วยออชิมอัจฉริอ่ะไม่ไม่มันาคด้วยนะ

เราไม่ไหแล้วแค่ี้แ้าี่เนี่ยวัดราม,ม <c oughs> นี่ยหัวไม่พอดูแ้มาเขามาเิดตรนี่หแมวมืเอเท้าหัว,าาวย้งไม่สว ต้อเตะัไม่ได้ะอ,อ๋ออสุอร่รอยนะอือสุดอร่รอยตคนที่นะอาอายุประมากอนะอืออาอยุน่าจะสักก้อกนถึงสี่สิบนันจะกนั้นนะต้องกนาะคินเบฟนี่ดีกว่าเป็นชัยชัยอะไรกนะ็ซุปจักหมูอนะ่ะมีน้ำมังอยอๆไ่ไหวานนะว้านะล้วอไวเรื่องอ่ะให้แรงงางอ่นนะโอเคกินได้อร่อยนไม่ไหวแล้ว เราแว่บอกว่าถ้าอายุนยน้อยๆอ่ะกินราเมงปินซุปแบบมันๆทำจากหมูอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ไหวอยู่แต่พออายุเยอะแล้วอ่ะก็ต้องกินซุปน้ำซุปแบบเนี้ยถึงเตือคนนะ่ะเขาชอบแบบนี้

เน่ยเป็นแต่ปอืมนเ้เท่าไหร่เนี่ยทนาไเรยนโดยอื เส้นก็จะใหญ่หน่อยนะเ<ม>ส้นใหญ่ๆแล้วก็ชาชูชาชูหมูเลี้ยงจากฟาร <c oughs> ์มหนาๆราแว่นกินแบบว่ายังร้อนเร็วอือือ ใส่หอยหลายหลายชนิดทำน้ำซุปก็อร่อยอ่ะเนาะอัสตรีชิจิมิต้มกับผักใส่เกลือข้อติดกระดุมเชือกินโชนนมนะแต่ก็ต้มเห็นไอ้ข้อตดกระดุมให้คุนชายโทรหนักป้าข้อติดกระดุมนี่นะผมนัดเจอแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ พี่จีนี่ค่ะพี่จีนอนสบายอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะนี่ค่ะดูวิวโอ้โหสวยนะ้อนะ่ะเน้อ ทำอาหารได้ด้วยกินได้ด จะไปเก็บน้ำกันทะเลสาบมันีเป็ดอะไรรึเปล่าเป็ดน่ะลูกบรรยากาศดีชอบคนเล่นเป็ดนี่ค่ะก็วิวหูในภูเขานะก็ต้นไม้เยอะเอาแม่แม่เอากุหลาบมาจากที่บ้านด้วยนะคะสีเหลืองอนี่ค่ะชื่อพันว่าโรสโยโกฮาม่านะคะ โอ้โหหอมด้วยเพราะแว่นชอบนะคะสีเหลืองน่าเอามาด้วยขับรถแล้วก,ก็หอมชอบาเนือชอบสีชุ่มว่สิไปอระป๋องชินลก็ชอบนะนลูกนะล้อชอบเป็ดแต่ว่ากุ้งเหม็นกระดินะ่ง ลงไปเก็บน้ําแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นน้ําจากภูเขานะกินได้ด้วยเราก็จะเก็บน้ําสะอาดกลับไปกินที่บ้านด้วยค่ะโอ้ทำไมอ่ะเนี่ยน้ําอร่อยนะเนาะเนี่ยเดี๋ยวพ่อเก็บน้ำไหนอ่ะพ่อแพ้เราถังน้ำมาสองถังเลยค่ะพ่อใส่แก้วให้แม่กินมั่งใส่แก้วหน่อยมากฮะให้ลูกก็อยากกินนาะ เอาเอาส่แก้วพอเก็บน้ำเย็นๆโอ้ยน้ำมันเย็นด้วยนี่นะเนาะได้น้ำอร่อยกลับบ้านแล้วมานวแม่โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะหนอนหาถ่ายรูปแมู่ีี่ท It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far.